ที่ร่ำรวยนะคะ มีที่ดินมากมายกลับไปดูที่ดินคุณด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เคยไปดูเลย เกิดมีการครอบครองปรปักษ์ตาม 1382 สงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของครบ 10 ปีข้อที่ 4 จบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าใครมีที่ดินก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่ามีใครมาครอบครองปรปักษ์หรือเปล่า เราต้องไปร้องขอนะคะภายใน 10 ปี แต่ถ้าเกิดเป็นนส3สค1แค่ปีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลาดูแลแล้วให้คนอื่นดูแล กรุณาทำสัญญาเช่า ปีละ100ก็ได้ 200 ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการตัดสิทธิ์นะคะในเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ดังนั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดคอมเมนต์ กดหัวใจ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทนายมลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ